สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรกรุงศรีนะคะแพลทินัมค่ะทุกคนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะนอกจากนี้นะคะพอยังจะไปบอกพวกสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะคะแล้วก็พวกเงื่อนไขในการสมัครด้วยนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้างนะคะสำหรับการผ่านบัตรของกรุงศรีแพลทินัมนั่นเองค่ะโดยในวันนี้นะคะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งค่ะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะทุกคนนะส่วนถ้าใครนะคะอยากรู้วิธีการสมัครแล้วนะคะหรือว่าอยากรู้เงื่อนไขของบัตรตัวนี้แล้วนะคะอย่าลืมไปที่ตัว description ค่ะเพื่อนๆพลอยจะมีการทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสามารถกดลิงก์ตัวนั้นไปนะคะแล้วก็ไปโผล่ในหน้าเดียวกันได้เลยค่ะทุกคนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะไปที่ description กดลิงก์นะคะแล้วก็ไปโผล่สู่หน้าที่พลอยจะไปเปิดให้ดูต่อไปได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะในลิงก์ที่พลอยบอกเนี่ยจะเข้ามาสู่หน้าเดียวกันเลยนะคะนั่นก็คือหน้านี้นั่นเองนะโดยบัตรกรุงศรีแพลทินัมค่ะตอนนี้นะคะเขามีการแจกตัวกระเป๋าอยู่ค่ะทุกคนซึ่งกระเป๋าตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะของกระเป๋าเดินทางค่ะใบแบบนี้เลยนะคะซึ่งจะบอกเลยค่ะทุกคนว่ามูลค่าของตัวกระเป๋าใบนี้นะมูลค่าอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกันเลยค่ะทุกคนใครที่อยากได้กระเป๋าใบนี้นะคะก็อย่าลืมมาสมัครบัตรกรุงศรีแพลทินัมตัวนี้กันค่ะทุกคนโดยบัตรกรุงศรีแพลทินัมตัวนี้นะคะพอจะต้องบอกเลยค่ะทุกคนว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะแรกเข้านะแล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครบัตรตัวนี้นะเงื่อนไขเล็กๆแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะคะทุกคนเงื่อนไขนะคะสำหรับคนที่อยากสมัครกันค่ะทุกคนโดยพอขอแบ่งออกเป็นสอง part นะ part แรกนะคะก็คือคนที่ทำงานลักษณะงานประจำนะคะแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานลักษณะฟรีแลนซ์นั่นเองนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้างนะคะในการสมัครเนาะเกณฑ์ในการสมัครนะคะก็คือกรณีของคนนะคะที่มีงานประจำนั่นเองนะก็คือจะต้องมีรายได้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะทุกคนซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยนะคะทุกคนถือว่าเป็นเงื่อนไขที่แบบน้อยมากๆนะคะเราก็สามารถเปิดบัตรได้แล้วนะแล้วก็อายุนะคะขอผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีนะคะถึง หกสิบห้า ปีค่ะมีเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็มีเบอร์ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้นั่นเองนะคะโดยเอกสารของคนที่ทำงานประจำค่ะจะต้องมีตามนี้เลยนะอันแรกค่ะคือสำเนาบัตรประชาชนนะคะด้านหน้าและด้านหลังนะคะอันที่สองคือสลิปเงินเดือนค่ะที่พิมพ์จากคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าจะเป็นหนังสือรับรองรายได้เดือนล่าสุดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อันต่อไปค่ะคือสำเนาหน้าแรกนะคะของบัญชีธนาคารค่ะและส่วนที่เป็นบัญชีเงินเข้านะคะนับจากปัจจุบันย้อนหลังไปหกเดือนนั่นเองนะคะนั่นก็คือขอเป็นหน้า book นะคะที่เราเนี่ยได้รับเงินเดือนนั่นเองนะคะแล้วก็ย้อนหลังไปหกเดือนด้วยนะคะทุกคนนะผู้สมัครบัตรเสริมนะคะอันนี้กรณีที่จะเป็นบัตรแพลทินัมแบบบัตรเสริมนะคะก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะของผู้สมัครบัตรเสริมนะคะซึ่งจะต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะทุกคนนะอ่ะอันนี้นะคะคือกรณีของผู้ที่ทำงานประจำค่ะทุกคนทีนี้ค่ะก็มีหลายคนถามกันมาเยอะเลยนะคะว่าแล้วในกรณีฉันเนี่ยไม่ได้ทำงานประจำนะคะจะต้องใช้เอกสารอะไรกันบ้างนะคะในกรณีของผู้ที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์อยู่ตอนนี้นะคะเงื่อนไขก็ต้องมีตามนี้เลยค่ะทุกคนอันแรกนะคะก็คือจะต้องมีกระแสเงินสดหมุนเวียนนะคะในบัญชีธนาคารเนี่ยเข้าเนี่ยย้อนหลังหกเดือนนะคะนับตั้งแต่เดือนปัจจุบันนะคะโดยจะต้องมีเฉลี่ยนะคะเดือนละ สามแสน บาทนั่นเองนะคะ สามแสน บาทขึ้นไป นะแล้วก็จะต้องมีอายุอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะถึง หกสิบห้า ปีเช่นเดียวกันนะคะบัญชีธนาคารที่เปิดมาเนี่ยจะต้องเปิดมาแล้วมากกว่า หนึ่ง ปีนะคะทุกคนนะแล้วก็จะต้องมีเบอร์มือถือนะคะแล้วก็ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้นะคะแล้วก็จะต้องมีการจดทะเบียนการค้านะคะบริษัทนะคะห้างหุ้นส่วนเนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปเช่นเดียวกันนะคะโดยเอกสารนะคะประกอบการพิจารณานะคะอันแรกเลยนะคะก็คือสำเนาบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลังค่ะอันที่สองนะคะจะเป็นใบทะเบียนการค้านะคะหรือหนังสือรับรองบริษัทนะคะหรือห้างหุ้นส่วนนั่นเองนะคะแล้วก็อันสุดท้ายค่ะจะเป็นสำเนาหน้าแรกนะคะของบัญชีธนาคารนะคะและส่วนที่เป็นรายได้ปัจจุบันย้อนหลังไป หก เดือนนะคะควรจะเป็นบัญชีประเภทออมทรัพย์นะคะหรือว่ากระแสรายวันนะคะที่ใช้หมุนเวียนในกิจการจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็กรณีที่ใช้บัญชีบริษัทนะคะก็คือให้แนบรายชื่อผู้ถือหุ้นมาด้วยนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือกรณีนะคะของคนที่ทำเป็นลักษณะของฟรีแลนซ์นะคะหรือธุรกิจส่วนตัวนั่นเองนะคะก็คือเอกสารที่จะต้องเตรียมเนี่ยก็มีกันประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนนะคะที่อยากสมัครบัตรกรุงศรีแพลทินัมตัวนี้นะคะทุกคนเนี่ยพอเข้าลิงก์ที่พลอยให้ไปแล้วนะคะทุกคนเลื่อนลงมานิดนึงนะคะเขาจะเขียนว่าแบบฟอร์มสมัครค่ะทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยกรอกไปได้เลยนะคะตั้งแต่ชื่อนามสกุลนะคะเบอร์มือถืออีเมลนะคะรายได้ประจำต่อเดือนนะคะจังหวัดค่ะแล้วก็วันที่สะดวกให้พนักงานติดต่อกลับค่ะทุกคนคือตัวนี้นะคะเมื่อเพื่อนๆกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะกดส่งอะไรเรียบร้อยนะคะเนี่ยเพื่อนๆใส่รหัสยืนยันและกดสมัครเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆรอกันนิดนึงค่ะจะมีพนักงานจากธนาคารเลยนะคะเขาโทรมาติดต่อพูดคุยกับตัวเรานะคะว่ามีรายได้เท่าไหร่นู่นนี่นั่นนะคะเพื่อเขาเนี่ยอาจจะมีการช่วยนะคะหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยให้เราเข้าใจถึงการสมัครมากขึ้นเอกสารที่จะต้องเตรียมมากขึ้นนะคะซึ่งข้อมูลที่พลอยบอกไปตอนต้นเนี่ยก็เป็นการบอกข้อมูลเพียงคร่าวๆนะคะในการใช้เอกสารนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากสมัครนะคะกดสมัครตามนี้ได้เลยนะคะตามแบบฟอร์มที่พลอยบอกนะคะหลังจากนั้นรอพนักงานติดต่อกลับค่ะเพื่อมีเป็นการพูดคุยนะคะในจุดที่ลึกซึ้งขึ้นไปที่เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจนั่นเองนะคะโอเคค่ะก็มีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครบัตรนะคะเป็นกรุงศรีแพลทินัมตัวนี้นะคะก็สามารถสมัครวิธีง่ายๆตามที่พลอยบอกแบบนี้ได้เลยนะคะโดยใครที่เข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าต้องกดไปตรงไหนนะคะไปที่ description ได้เลยนะคะจะมีลิงก์อยู่ค่ะพลอยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะทุกคนไปกดลิงก์ตัวนั้นนะคะแล้วเข้าไปสมัครกันได้เลยนะคะวิธีการเนี่ยก็มีง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากสมัครบัตรเครดิตเป็นของตัวเองนะคะก็สามารถสมัครได้ตามนี้เลยนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วและยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเนี่ยก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะส่วนถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะว่าเอออยากให้ทำเออบัตรเครดิตตัวนี้นะคะหรือว่าอยากให้ทำเรื่องอื่นๆเนี่ยสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย